สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกมที่ 32 ประจำเช้าวันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เบอร์มิงแฮมเปิดบ้านแพ้กับคาร์ดิฟไป 0-2 โคเวนทรีซิตี้เฉือนเอาชนะมิลวอล 1-0 นอริชซิตี้เอาชนะเฮาไป 3-1 ควีนส์ปาร์คแพ้กับซันเดอร์แลนด์ไป 0-3 เบอร์ลี่เสมอกับวัตฟอร์ด 1-1 ส่วนเรดดิ้งก็เฉือนเอาชนะลอตเทอร์แฮมไป 2-1 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงยังเป็นเบอร์ลี่มี 69 อันดับ 2 เชฟยูมี 61 อันดับ 3 มิดเดิลสโบร51 อันดับ 4 ลูตันมี 49 อันดับ 5 ซันเดอร์แลนด์ 48 อันดับ 6 ก็เป็นวัตฟอร์ดที่มี 47 คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้นครับ อันดับ 22 วีแกนมี 29 อันดับที่ 23 แล้วก็ 24 อย่างฮัดเดอร์ฟิลด์กับแบล็กพูลมีทีมละ 28 ไปกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นชูบ้าอักบอมของโบโลที่ซัดไป 16 ประตู เลยเดี๋ยวส่งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมในค่ำคืนวันนี้นะฮะ มีอีก 6 คู่บริสตอลซิตี้เปิดบ้านเจอวีแกน เพรสตันพบลูตันทาวน์ สโต๊กเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ สวอนซีพบแบล็กพูล เชฟยูเจอมิดเดิลสโบรแล้วก็เวสต์บรอมเปิดบ้านเจอแบล็กเบิร์น